พริกแกงว่าชื่อน่ารักจังแสดงว่าแม่ชอบกินพริกแกงเหรอ
ใช่
อ่าน้องพริกแกงมาไกลจากราชบุรีเลยนะคะ วันนี้โชคดีมากๆเลยมาร่วมเล่นเกมกับคลีโอได้สครับกาแฟลูกเหมาะเลยถูกว่าเป็นผดเต็มหน้าเลยลูกเป็นผดนี่นะคะสครับกาแฟสกัดมาจากกาแฟแท้บวกกับเมือก
ใช่
snail หอยทากจะทำให้ผดผื่นไม่ได้ของหนูเนี่ยหลุดออกนะคะลูกแล้วเนี่ยผิวหนูจะผ่องขึ้นใสขึ้น แต่สำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบไม่ให้ใช้นะคะอักเสบหัวหนองแล้วไม่ให้ใช้แต่อุดตันผดผื่นไม่ได้เล็กเนี่ยเหมาะมากเลยหนูไปทดลองนะครึ่งหน้า หรือเอาเฉพาะหน้าผากที่หนูเป็นผดเล็กๆอยู่ตอนนี้นะคะ ประมาณสองอาทิตย์ค่ะเรียบร้อยใสขึ้นลดลงแน่นอนนะคะ ไปทดสอบพิสูจน์ได้เลยอ่ะได้รางวัลแล้วเป็นไงบ้างลูกบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยค่ะ
ดีใจค่ะ
เฮ้ยดีใจมากน้ำตาไหลเลยเหรอ อ่ะแล้วชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมหน่อยลูก
อย่าลืมมาเล่นเกมกับคุณแม่คีโอนะคะ
เออแจกจริงให้จริงใช่ไหมเออทุกวันที่หนึ่งคนที่ได้รางวัลแล้วก็มาเล่นเกมได้อีกให้ไม่อั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จุกๆทุกวันที่หนึ่งไลฟ์สดแจกตอนหนึ่งทุ่มใครอยากได้อะไรนะคะพิมพ์บอกในคอมเมนต์เลยอยากได้ข้อหน้าใสอยากได้ครีมหน้าใสอยากได้อะไรบอกเลยนะคะ นอกจากผู้ชายไม่มีให้ <laughs> เออมาพิมพ์มาบอกมาปรึกษาปัญหาผิวกันได้ทุกวันที่หนึ่งเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ